ร์นเดี๋ยวเพิ่ง
ไปไปไปเอา
เวลาถือกล้องถืออย่างนี้มานี่
นั่นแหละถูกแล้ว
อ่า
ไปไป
อันนี้มีแต่คาเฟ่แมวนะคะ คาเฟ่แมว คาเฟ่ปลาทอง อันนี้ไม่อยากเชื่อเลยค่ะ อันนี้คาเฟ่หลงป่านะคะ ตอนแรกนึกว่าหลงป่าจริงๆค่ะ คือแบบ
เบอร์มาครับ
คาเฟ่หลงป่าสวยนะ ไม่ใช่ว่าจะไม่สวยอย่างที่เราคิดไปนะคะ อืม สวยนะ ไม่ใช่ว่าจะไม่สวย ถ้าใครพูดว่าไม่สวยคือ ตัวเองต้องหลงป่าแทนอะนโมหาย อาอีโอมานี่
อะไรครับคุณใบเฟิร์นครับ
ใครใบเฟิร์น โอ้ ฉันลืมไปใช่ฉันชื่อใบเฟิร์นนี่นะ ฉันขอโทษ I am sorry ด้วยนะ เพราะฉันลืมไปว่าฉันชื่อใบเฟิร์น อืม สวยมากทุกคน
สวยมากครับ
ตอนแรกเราลืมใครใบเฟิร์น อ๋อ เราใบเฟิร์นเอง
เฟิร์นเอาไปให้พ่อดูครับ
โอเค ไปกัน คุณ อี โอ ไปกันเลย ฉันลืมไปว่าฉันชื่อใบเฟิร์น <laughs> ฉันนี่ลืมบ่อยจริงๆ ลืมแม้กระทั่งชื่อตัวเอง
พี่โมอยากรวยอย่างเงี้ยเอาเป้ก็ต้องเป็นนัก
อืม